คลิปนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าเอ๊ะคนที่กรุ๊ปเลือด B นะครับสไตล์ความรักนะจะเป็นอย่างไรนะครับก็มาแถลงไขในเรื่องของทั้งหนุ่มๆสาวๆนะครับก็ค่อยๆรอฟังกันไปนะครับนะมีวิธีการพิชิตใจด้วยนะสำหรับใครที่แอบมาส่องนะครับว่าเอ๊ะ คนที่เราชอบเนี่ยกรุ๊ปเลือด B เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอ้าวมาพูดคุยกันนะครับเขาบอกงี้คนกรุ๊ป B นะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเนี่ยที่เปิดเผย จะสามารถคบกับเพื่อนผู้ชายได้อย่างสนิทสนมนะเขาเรียกว่าเล่นสนุกกันนะเหมือนเหมือนกับเพื่อนผู้หญิงนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นคนที่เข้าคนง่ายนะครับนะเพราะเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันได้ดีนะครับเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับความสัมพันธ์จากเพื่อนนะอาจจะกลายเป็นในเรื่องของคนรักโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของคนที่เอ่อเกิดกรุ๊ป B นะครับมีเลือดกรุ๊ป B เนี่ยนะครับคนที่มีเลือดกรุ๊ปนี้เนี่ยเมื่อคบกันแล้วเนี่ยนะลักษณะนิสัยของคนกรุ๊ป B เนี่ยที่รักความอิสระก็ไม่เอ่อเขาเรียกก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับแม้กับคนที่ตนเองรักก็ไม่อยากจะผูกนะผูกมัดผูกพันนะครับ ยังรักความเป็นอิสระนะรักที่เกิดอย่างรวดเร็วก็อาจจะลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วได้เช่นกันนะครับ ความร้อนแรงในตอนแรกนะ พอนานเข้าก็จะค่อยๆเยือกเย็นลงไปนะครับเป็นความรักที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับนะสำหรับคนที่เกิด มีเลือดกรุ๊ป B นะครับนะหนทางอ่านี่มาพูดถึงว่าพิชิตใจสาวกรุ๊ป B นะครับนะสำหรับใครที่แอบชอบสาวกรุ๊ป B อยู่นะครับเขาเรียกว่าหนทางพิชิตความรัก จากสาวกรุ๊ป B นะครับเขาบอกว่าสาวกรุ๊ป B เนี่ยนะชอบปฏิบัติอ่าซึ่งชอบปฏิบัตินั้นนะทะเลนและกล้าในเรื่องของความรักกล้าหาญที่จะสารภาพนะกับเขาก่อนว่าชอบเขาเมื่อชอบใครแล้วก็จะไม่สนใจ คนรอบข้างนะครับทว่าสาวกรุ๊ป B นะบางคนอาจจะเสแสร้งให้คนที่ตัวเองชอบเนี่ยเห็นว่าไม่แยแสเกลียดหรือแกล้งให้เขาลำบากนะครับนะพอเห็นเขาเอ่อเขาเรียกว่าพอเห็นเขาก็แกล้งทำเป็นอีอ๋อกับหนุ่มอื่นนะครับนอกจากนี้นะสาวกรุ๊ป B อาจจะปิ๊งหนุ่มมากกว่าสองคนก็เป็นไปได้นะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนไหนคือเนื้อคู่นะหรือคนที่ตัวเองชอบจริงๆนะครับผู้ชายอาจจะจัดการกับสาวนางนี้ยากสักหน่อยนะครับนะเสน่ห์ของสาวกรุ๊ป B ก็คือท่าทางนะครับที่ active และมีพลังนะ และมีความน่าไว้ใจและมีความเก๋อยู่ในตัวเองนะครับสำหรับผมนะเขาเรียกว่าผมเนี่ย น่าจะเหมาะกับผมสั้นมากกว่าผมยาวนะครับนะเออสาวกลุ่มนี้ก็ลองเลือกดูว่าเอ๊ะผมสั้นแบบไหนที่มันเข้ากับคุณนะครับนะและควรใส่กางเกงยีนมากกว่ากระโปรงนะครับเนื่องจากเป็นสาว active นะก็อะไรที่มันทะมัดทะแมงก็จัดซะหน่อยนะครับแหมลุคจะได้ดูนะเปรี้ยวจี๊ดนะครับแล้วก็สมกับที่เกิดมาเป็นสาวกรุ๊ป B นะครับนะเขาบอกว่าลองเยื้องย่ายเขาเรียกลองเยื้องกรายเข้าไปในชมรมกีฬาท่าทางกระฉับกระเฉงเดินไปเดินมาที่น่าจับตามองของหนุ่มๆนะครับเออนะนั่นก็คือนะ feeling ของสาวกรุ๊ป B นะครับนะอ้าวมาดูในเรื่องของ การพิชิตใจนะหนุ่มกรุ๊ป B บ้างนะครับอ้าวเขาบอกงี้ว่า ถ้าหนุ่มกรุ๊ป B เนี่ยเกิดไปชอบสาวสักคนนะก็จะเอาแต่ใฝ่ฝันถึงสาวนั้นนะเรื่องอื่นๆจะไม่ยุ่งเลยนะครับนะพอไม่ได้อยู่ใกล้สาวเจ้าก็จะรู้สึกเซ็งนะรู้สึกหงุดหงิดนะการเรียนเนี่ยไม่สนอาจจะถึงขั้นเรียนตกต่ำเลยก็ว่าได้นะครับ กลายเป็นคนกระสับกระส่าย จะทำตัวเท่ๆมามองดู feeling ให้มันเหมือนผู้ใหญ่นะถึงผู้หญิงจะเกลียดด่ายังไงข้าก็ไม่สนนะ รักเขาแล้วนี่นะไม่ตัดใจง่ายๆหรอกนะครับอ้าวยิ่งยากเท่าไหร่ยิ่งชอบแหมมันเหมือนเป็นการท้าทายหนุ่มกรุ๊ป B ว่ากันอย่างนั้นนะครับอ้าวหนุ่มกรุ๊ป B เขาแอบหลงรักสาวที่มีเสน่ห์นะครับตรงที่ริมฝีปากนะต้องเป็นคนที่ริมฝีปากสวยได้รูปนะครับตาสวยประเภทนะมีท่าทางเป็นผู้ใหญ่เรียบร้อยมากสาวปราดเปรียวยิ่งยาวยิ่งดีนะครับนะเออว่ากันอย่างนั้นนะครับ พอเห็นสาวแต่งตัวใส่กระโปรงภูมิฐานนะใจก็จะล่องลอยหาเออเขาเรียกว่าใจก็ลอยไปถึงเขาเลยว่ากันเถอะนะครับอ้าวตำราก็ได้สรุปมาเพียงเท่านี้นะครับอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรนะหรือว่าคำศัพท์มันดูโบราณโบราณนะครับก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่าอาจารย์เอาตำราโบราณนะครับนะที่ได้บอกกล่าวในเรื่องของการพิชิตใจนะครับแล้วก็ feeling ของคนที่เกิดกรุ๊ป B นะครับนะว่าเอ๊ะลักษณะนิสัยหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะเป็นยังไงตรงไม่ตรงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับนะขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม